สวัสดีครับพบกับผม Srimuang Channel อีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้เรายังอยู่ใน playlist มือใหม่หัดสร้างครับซึ่งผมอยากจะนำเสนอในเรื่องราวของการติดตั้งจานดาวเทียมด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับซึ่งก็เป็นจานดาวเทียม PSI C band ซึ่งเป็นจานตะแกรงนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการย้ายมาจากจังหวัดชลบุรีเพื่อมาติดตั้งที่จังหวัดมหาสารคามของผมก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าผมไม่มีความรู้ในเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียมเลยนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเนื่องจากว่าผมต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับก็เลยอยากจะลองทำดูยังไงเรามาลองติดตามพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูขั้นตอนการติดตั้งจานดาวเทียม C band ซึ่งเป็นจานตะแกรงของ PSI ของผมครับซึ่งก็จะเป็นจานเก่าที่ผมมีการถอดออกมาจากบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งผมก็เลยจะมาติดตั้งที่บ้านสไตล์นอร์ดิกของผมหลังนี้ซึ่งแผนของผมก็คือผมมองว่าผมจะมีการติดตั้งตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยครับว่าผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียมเลยนะครับก็เนื่องจากว่าต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายครับก็เลยอยากจะลองมาลองทำดูโดยจานดาวเทียม PSI ของผมก็จะเป็นจานแบบตะแกรงครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงแต่ก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้ก็มีขนาดอยู่ที่ประมาณ150เซนติเมตรนะครับก็ที่ผมถอดมาก็จะมีตัว จานตะแกรงแล้วก็มีตัวเสาครับแล้วก็ตัวน็อตนี่ผมมีการซื้อมาใหม่ก็เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำพร้อมกันนะครับโดยขั้นตอนที่ผมวางไว้ก็คือในขั้นตอนแรกก็คงจะต้องมีการตั้งเสาขึ้นไปแล้วก็ติดตั้งตัวจานตะแกรงก่อนนะครับแล้วก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการต่อสายเดินเข้าไปด้านในนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับตัวทีวีนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งเสาแล้วก็การติดตั้งตัวจานตะแกรงโดยวิธีการของผมก็คือจะนำตัวเสาสัญญาณมาติดตั้งยึดกับตัวจานทันโรงจอดรถของผมลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้น็อต4ตัวในการขันยึดแล้วก็เจาะทะลุหลังคาเมทัลชีทขึ้นไปเพื่อตั้งเสาขึ้นไปด้านบนทำการติดตั้งตัวเสาสัญญาณของจานดาวเทียม PSI เสร็จเรียบร้อยลักษณะแบบนี้ในขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการนำตัวจานตะแกรงขึ้นมาติดตั้งด้านบน
ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งเสาสัญญาณแล้วก็จานดาวเทียม C band ของ PSI ของผมตรงจุดนี้ ใน step ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการต่อสายสัญญาณเข้าไปในตัวบ้าน แล้วก็การต่อกล่องทีวีเข้ากับตัวทีวีนะครับ
สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องราวของการต่อสายสัญญาณจากตัวจานตะแกรงลงมาด้านล่างเพื่อเข้าในตัวบ้านเข้าไปยังตัวกล่องรับสัญญาณแล้วก็ตัวทีวีนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการทำงานในครั้งนี้นะครับซึ่งผมซื้อมาจากทาง Shopee ก็จะมีตัวสายรับสัญญาณขนาดความยาวอยู่ที่ 20 เมตร มีตัวกล่องรับสัญญาณ PSI เป็นของ Serial S2X นะครับก็จะมีตัวกล่องมี รีโมทแล้วก็มีตัวสาย HDMI แถมมาด้วยนะอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตัวฝาครอบตรงหัวรับสัญญาณตรงจุดด้านบนตรงนี้ครับซึ่งผมซื้อมาแทนของเก่าที่มันชำรุดสำหรับวิธีการทำของผมผมก็จะนำสายสัญญาณดาวเทียมมาต่อตรงจุดหัวต่อตรงจุดนี้ครับแล้วก็มีการร้อยสายลงมาด้านล่าง เพื่อที่จะเดินสายมาตรงจุดบริเวณทางเข้าตรงจุดนี้ครับแล้วก็ต่อร้อยมาเข้าตรงจุดกล่องสายไฟตรงจุดนี้ครับเพื่อเข้าภายในตัวบ้าน สายสัญญาณจะเข้ามาภายในตัวบ้านตรงจุดนี้ครับแล้วก็จะเดินเลียบเคียงกับตัวท่อสายไฟภายในบ้าน แล้วก็จะหัก90องศาแล้วก็จะเดินไปที่ตรงจุดบันไดแล้วก็จะหักลงมาด้านล่าง แล้วก็เข้าตัวกล่องรับสัญญาณทีวีแล้วก็เข้าตัวทีวีตรงจุดนี้นะวางแผนซะสวยหรูเลยเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันหลังจากนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของวิธีการต่อสายสัญญาณเข้ากับตัวหัวรับสัญญาณตรงจานตะแกรงตรงจุดนี้นะรวมถึงการต่อสายสัญญาณลงไปภายในตัวบ้านเพื่อเข้าตัวกล่องรับสัญญาณแล้วก็ตัวทีวีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวรับสัญญาณแบบหนึ่งหัวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยมาดูสักทีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำตัวสายสัญญาณนะครับเข้ามาหมุนต่อกับตรงเกลียวตรงจุดนี้ทำการหมุนเกลียวตัวสายสัญญาณเข้ากับตัวรับสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับถัดไปผมจะมีการปิดฝาครอบต่อสายสัญญาณเข้ากับตัวหัวรับจานดาวเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใน step ต่อไปก็จะเป็นการเดินสายลงไปด้านล่าง
สำหรับสายสัญญาณดาวเทียมที่ผมใช้ก็จะเป็นสาย RG6 ครับซึ่งผมก็นำมาร้อยเข้ากับตัวท่ออ่อนสำหรับร้อยสายไฟฟ้าของเก่าที่ผมเหลืออยู่ครับแล้วก็ร้อยผ่านเข้ามาแล้วก็จะมาทะลุเข้ากับตัวบล็อกลอยของสายไฟตรงจุดนี้เพื่อเข้าไปทะลุด้านในนะตัวสายที่เข้ามาด้านในผมก็จะร้อยผ่านตัวท่อ 3/8 นิ้ว ซึ่งเป็นท่อสายไฟฟ้าเก่าที่ผมเหลืออยู่ครับก็จะมีการร้อยแล้วก็หักฉากมาแล้วก็ตรงที่ตรงบันไดแล้วก็ลงมาที่ตรงจุดที่เป็นกล่องรับสัญญาณแล้วก็ตัวทีวีนะสำหรับวิธีการเดินสายสัญญาณบางท่านก็อาจจะใช้ตัวกิ๊บในการที่จะยึดติดนะครับซึ่งก็มักจะใช้กับตัวที่เป็นปูนแล้วก็ไม้นะครับแต่เนื่องจากว่าผนังของผมมันเป็นผนังไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องมีการใช้ท่อแล้วก็ตัวก้ามปูในการที่จะยึดติดแบบนี้เหมือนกับลักษณะของการเดินสายไฟทำการเดินสายสัญญาณเข้ากับตัวกล่องรับสัญญาณแล้วก็ทีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใน step ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการปรับสัญญาณดาวเทียมดูนะครับ หลังจากที่ผมได้มีการเดินสายสัญญาณมายังตัวกล่องรับสัญญาณแล้วก็ตัวจอทีวีแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการจูนสัญญาณจานดาวเทียมเพื่อให้สามารถดูทีวีได้ ซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆก็ว่าผมเองก็ไม่เคยทำด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับที่ผ่านมาก็มีแต่จ้างช่างมาทำให้ในครั้งนี้ก็เลยอยากจะลองทำด้วยตัวเองดูนะครับซึ่งหลังจากที่ผมมีการเปิดตัวกล่องรับสัญญาณแล้วก็จอทีวีแล้วเข้ามาที่โหมดการตั้งค่าดาวเทียมนะครับก็จะพบว่าในส่วนของสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับจะไม่มีเลยก็คือในส่วนของความแรงของสัญญาณแล้วก็คุณภาพของสัญญาณนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะต้องมีการไปปรับตรงบริเวณจานด้านบนนี่ก็เป็นสภาพจานดาวเทียมของผมหลังจากที่มีการต่อสายสัญญาณเข้าไปยังกล่องรับสัญญาณนะครับซึ่งก็มองว่ามันจะต้องมีการมาปรับในส่วนของตัว มุมส่ายตรงนี้ครับแล้วก็มุมที่จะเงยขึ้นด้านบนนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดของผมก็คือจังหวัดมหาสารคามเนี่ยที่ผมดูในตารางก็คือตรงมุมส่ายครับก็คืออยู่ที่239องศาและก็มุมเงยขึ้นไปก็จะอยู่ที่34องศานะจากที่ผมรู้มาก็คือถ้าเราปรับมุมส่ายมันก็จะได้ในส่วนของความแรงของสัญญาณนะครับแล้วก็ถ้าเรามีการปรับในส่วนของมุมเงยเราก็จะได้ในส่วนของคุณภาพของสัญญาณนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาทำกันดู
ถ้าดูจากจอนี้ก็จะพบว่าในส่วนของมุมส่ายของผมที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องความแรงของสัญญาณเนี่ยก็คือเป็นศูนย์นะครับแสดงว่าองศาของมุมส่ายเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของคุณภาพของสัญญาณนะครับก็จะเป็นในส่วนของมุมที่เงยขึ้นนะครับก็คงจะไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันใน step แรกเนี่ยผมคิดว่าผมคงจะต้องไปปรับองศาของมุมส่ายก่อนนะครับเพื่อให้มีความแรงของสัญญาณตัวนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็ค่อยไปปรับในส่วนของมุมเงยขึ้นเพื่อที่จะให้มีสัญญาณของคุณภาพสัญญาณตรงนี้เกิดขึ้นนะบอกตรงๆผมเองก็ค่อนข้างงงกับวิธีการตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้วิธีการ ที่พอที่จะเข้าใจแล้วกันนะครับในส่วนของการปรับมุมส่ายตรงนี้ที่240องศาเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะหันหน้าไปที่ตรงทิศเหนือตรงนี้ครับซึ่งนี่เป็นทิศเหนือของผมเมื่อมาดูตรงจานตรงนี้ถ้าเราปรับที่240องศาเนี่ยมันน่าจะหันมาด้านนี้นิดนึงเพื่อที่จะไปทางทิศตะวันตกนะครับเพราะว่าในส่วนของการปรับมุมส่ายเนี่ยของ PSI เนี่ยก็บอกว่ามันจะอยู่ที่ทิศตะวันตก เฉียงใต้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะหมุนมาทางนี้นิดนึงเดี๋ยวอันดับแรกเราผมจะมีการคลายน็อตแล้วก็หมุนหน้าจานเนี่ยมาทางทิศตะวันตกตรงนี้ในส่วนของตัวหัวรับสัญญาณ LNB ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะปรับยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ถอดมาจากของเดิมที่มีอยู่ก็คิดว่าคงไม่จำเป็นต้องปรับอะไรผมก็จะใช้แบบนี้เลยนะนี่ก็จะเป็นวิธีการปรับมุมส่ายของผมครับก็คือผมจะมีการ mark ตรงจุดนี้ไว้ครับเป็นจุดสำหรับเป็น reference ของตัวการหมุนจานนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นจุด reference ของตัวหมุนจานหน้าล่างครับตัวนี้ก็จุดปัจจุบันที่เป็นอยู่เดี๋ยวผมจะมีการคลายน็อตแล้วก็หมุนมาด้านนี้ครับลองดูทีละขีดดูนะครับว่าสัญญาณมันจะเกิดขึ้นไหมถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ผมก็จะหมุนมาอีกขีดหนึ่งนะครับแล้วก็หมุนมาอีกขีดหนึ่งเรื่อยๆอย่างนี้เพื่อจะดูสัญญาณที่เกิดขึ้นตรงจอทีวีก็จะทำจนกว่าจะได้ตำแหน่งสัญญาณที่ดีที่สุดนะถ้าเกิดเป็นไปตามที่ผมคิดไว้ก็จะมีสัญญาณเกิดขึ้นตรงช่องความแรงสัญญาณตรงนี้นะหลังจากที่ผมมีการทดลองปรับมุมส่ายของตัวจานตะแกรงมาด้านซ้ายตามขีดที่ผมมีการ mark ไว้ครับก็พบว่าไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเลยเมื่อไปดูตรงหน้าจอทีวีนะครับก็มีการหมุนมาจนเรื่อยๆมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่พบสัญญาณเกิดขึ้นตรงช่องความแรงของสัญญาณตรงนี้นะครับขณะเดียวกันผมก็มีการหมุนกลับด้านไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็พบว่าไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากปัญหาตรงไหนสำหรับการปรับจูนสัญญาณดาวเทียมของผมในคลิปนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับเดี๋ยวผมคงต้องหาวิธีการใหม่ดูนะครับ
ในตอนที่แล้วผมก็ได้มีการอธิบายในเรื่องราวของการจูนสัญญาณดาวเทียมเข้ากับตัวกล่องแล้วก็ตัวทีวีไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนื่องจากว่าไม่มีสัญญาณเกิดขึ้น ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเกิดจากปัญหาตรงไหน ผมก็เลยมีการโทรไปสอบถามยังช่างที่เคยติดตั้งจานดาวเทียมให้ผมก่อนหน้านี้นะและคำตอบที่ผมได้จากทางช่างก็ค่อนข้างทำให้ผมรู้สึกแปลกใจนิดนึงครับก็คือทางช่างบอกว่าถ้าเกิดเรามีการติดตั้งตัวกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียม PSI ในครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องมีการโหลดโปรแกรมอัปเดตเข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราให้ช่างที่มาติดตั้งให้เราเนี่ยเขาก็จะมีการโหลดโปรแกรมเข้ามาให้ฟรีนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรา แต่เนื่องจากว่าผมมีการซื้อจากทาง Shopee ครับ ก็ปรากฏว่าทางร้านเขาก็ไม่ได้โหลดให้ผมครับ ก็เลยไม่มีโปรแกรมอัปเดตสำหรับตัวกล่องสัญญาณตรงนี้ ผมก็เลยได้นำตัวกล่องรับสัญญาณ PSI ตัวนี้ไปทำการโหลดที่ร้านนะครับ ซึ่งก็เสียค่าใช้จ่ายไป 50 บาท ซึ่งการโหลดเนี่ยมันจะต้องโหลดให้ match กับตัวจานที่เรามีการใช้ด้วยนะ อย่างของผมเนี่ยมีการใช้กับจาน C band นะครับ ก็คือจานตะแกรงก็เลยจำเป็นจะต้องโหลดโปรแกรมที่ match กับจานตรงนั้น แต่ถ้ามีการใช้เป็นจาน KU band หรือจานดำทึบนะครับ ก็จะต้องมีการโหลดโปรแกรมให้ match กับจานตัวนั้นด้วย ซึ่งเวลาไปโหลดที่ร้านเนี่ยจะต้องแจ้งทางช่างให้โหลดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ผมได้มีการไปโหลดมาแล้วลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการปรับสัญญาณดูอีกทีหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ผมได้มีการติดตั้งตัวกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมที่มีการโหลดโปรแกรมจาน C band เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ผมมาเช็คที่ตัวทีวีดู ก็พบว่าสัญญาณก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาที่เห็นชัดเจนก็คือว่าก็จะมีในส่วนของตารางของดาวเทียมที่มีเพิ่มเข้ามามากกว่าเดิมผมจะลองขึ้นไปหมุนตัวจานตะแกรงด้านบนดูนะครับ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งของจาน C band ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนมาด้านซ้ายแล้วลองเช็คผลที่หน้าจอดูนะทำการหมุนหน้าจานมาทางฝั่งซ้ายมือจนจะเข้าทิศเหนือแล้วนะครับ แต่พอดูที่หน้าจอสัญญาณก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับด้านหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับทำการหมุนจานกลับด้านไปทางฝั่งขวาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเช็คผลที่หน้าจอทีวีดูครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นอีกนะครับ ผมชักเริ่มงงแล้วครับ ลองปรับหมุนมาด้านขวาเกือบจะถึงทิศใต้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองดูผลอีกทีหนึ่งดูครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นตรงช่องความแรงของสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับหน้าจานมาทางทิศตะวันตกเหมือนก่อนหน้านี้ดูนะครับ แล้วก็มาพิจารณาดูในส่วนของมุมเงยดูนะครับ เนื่องจากว่าผมกังวลว่าในส่วนของมุมเงยที่ผมย้ายมาจากชลบุรีครับ มันอยู่ที่ 55 องศา แต่พอมาจังหวัดมหาสารคามมันอยู่ที่ 34 องศา เดี๋ยวผมจะลองปรับมุมเงยของจานจาก 55 องศามาเป็น 34 องศาดูครับ เราจะไปดูผลอีกทีหนึ่งที่หน้าจอสำหรับวิธีการปรับมุมส่ายของจานดาวเทียมเราก็จะใช้ประแจเบอร์ 13 ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีการปรับมุมเงยของจานดาวเทียมเราก็จะใช้ประแจเบอร์ 17 ครับทำการปรับมุมเงยของจานดาวเทียมจาก 55 องศาลงมาที่ 34 องศาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูสัญญาณกันที่หน้าจอ ก็ยังไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่ผมจะต้องหาวิธีการแก้หลังจากนี้อีกนะครับ และตอนนี้แล้วผมก็ได้มีการอธิบายในเรื่องราวของการปรับจูนสัญญาณโดยการปรับองศาของมุมส่ายของจานแล้วก็มุมเงยของจานไปแล้วนะครับ ซึ่งผลที่ออกมาก็ไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเลยนะเดี๋ยวผมจะลองทำการถอดตัวสายสัญญาณออกมา แล้วก็มาทำการขันยึดตัวจอยใหม่นะครับ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะขันยึดไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีแผ่นฟอยล์ตรงนี้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการถอดประกอบทั้งตัวที่อยู่บนจานแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านล่างที่เข้ากับตัวกล่องสัญญาณนะต่อสายสัญญาณด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อสายสัญญาณใหม่เข้ากับกล่องรับสัญญาณด้านล่างเสร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกันครับในส่วนของมุมส่ายผมมีการปรับมาทางขวาคือมาทางทิศเหนือครับ แล้วก็มีการปรับไปทางฝั่งซ้ายก็คือทิศใต้ครับ ก็ไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเลยนะในส่วนของมุมเงยเอง ผมก็มีการปรับจากเดิม 55 องศาก็ปรับมาอยู่ที่ 34 องศาครับ ก็ไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นนะครับ ก็มีการลองปรับให้สูงขึ้นแล้วก็ต่ำลงที่สุดนะครับ ก็ไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะตรงตำแหน่งหัวรับสัญญาณตรงนี้ผมก็มีการปรับเช่นเดียวกันนะครับ ในตำแหน่ง0องศานี้ผมก็มีการปรับมาที่ตำแหน่ง7นาฬิกาอย่างที่เขาบอกกันนะครับ ก็ไม่มีสัญญาณเกิดขึ้น แล้วก็มีการทดลองหมุนปรับรอบตัว ก็ไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ในตอนนี้แล้วผมก็ได้มีการอธิบายในเรื่องราวของการปรับตัวหน้าจานดาวเทียมตรงนี้ไปนะครับ แต่หลังจากที่ทำไปแล้วก็พบว่าไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเลยนะซึ่งผมก็ได้มีการปรับทั้งในส่วนของมุมเงยแล้วก็มุมส่ายของจานดาวเทียมไปเยอะมากเลยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมีสัญญาณเกิดขึ้นรวมไปถึงในส่วนของตัวสายสัญญาณตรงนี้ผมก็มีการแก้ไขโดยการปอกแล้วก็มีการประกอบไปใหม่นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ถัดจากนั้นผมก็จะมาดูตรงหัวรับสัญญาณตรงนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นของยี่ห้อไทแซทแบบหัวเดียว ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็มีการหมุนปรับตัวนี้เยอะพอสมควรอยู่เหมือนกัน ผมก็เลยมีการซื้อตัวใหม่มานะครับ ก็เป็นของยี่ห้อ PSI X2 ตัวนี้ครับแบบ 2 หัว ก็เดี๋ยวผมจะลองมาเปลี่ยนดูครับในคลิปนี้ว่าผลจะเป็นยังไง ที่หน้าจอทีวีก่อนทำการเปลี่ยนหัวรับสัญญาณใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลังจากกดปุ่ม info แล้วจะพบว่าไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหัวรับสัญญาณใหม่แล้วลองมาเช็คสัญญาณเทียบกันดูนะครับ อันดับแรกก็ต้องถอดตัวหัวรับสัญญาณตัวเก่าออกก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพของหัวรับสัญญาณนะครับ โดยฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นตัวเก่าครับ ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็นตัวใหม่ที่ผมซื้อมาจากทาง Shopee นะครับทำการติดตั้งหัวรับสัญญาณตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ทำการขันยึดที่ตรงบริเวณกระบอกตรงนี้ที่เลข 36อะครับ แล้วก็ในส่วนขององศาเนี่ยผมก็ปรับมาที่ 240 องศาลงด้านล่างที่ 6 นาฬิกาเหมือนที่เขาว่ากันนะครับ ตรงสายสัญญาณผมก็ต่อตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผลด้านล่างกันครับ หลังจากเปลี่ยนหัวรับสัญญาณ PSI ตัวใหม่ไปแล้ว พอมาเช็คข้างล่างดูก็พบว่าสัญญาณก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการใหม่ดูนะครับ สำหรับโปรเจกต์การติดตั้งจานดาวเทียมด้วยตัวเองแบบง่ายๆก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของหลังจากที่มีการติดตั้งตัวจานดาวเทียมเสร็จแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการปรับหน้าจานเพื่อให้เครื่องรับเนี่ยสามารถที่จะรับสัญญาณได้นะครับ แต่ว่าผมมีการทำหลายวิธีแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะมีสัญญาณเกิดขึ้นเลยนะ โดยวิธีการปรับสัญญาณโดยการหมุนหน้าจานตรงนี้ก็ค่อนข้างทำได้ยากอยู่นะครับ เนื่องจากว่าทีวีของผมอยู่ชั้นล่าง เวลาปรับก็ต้องมีการมาหมุนปรับหน้าจานแล้วก็ต้องวิ่งลงไปดู ซึ่งก็ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่ เห็นบางท่านบอกว่าให้ใช้มือถือ 2 เครื่องใช้แอป LINE Video Call เช็คสัญญาณในการปรับดูนะครับ ซึ่งผมก็ลองดูแล้วก็พบว่ามือถือก็ค่อนข้างสัญญาณไม่ดีเหมือนกัน ผมก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ดูนะ ซึ่งวิธีการของผมก็คือผมก็จะนำสายสัญญาณอีกตัวหนึ่งครับ ก็จะมีความยาวประมาณ 10 เมตร ก็จะมาต่อกับหัวรับสัญญาณตรงนี้ แล้วก็จะต่อไปที่ตรงกล่องรับสัญญาณแล้วก็ทีวีตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะทำการหมุนปรับตัวหน้าจานแล้วก็จะดูตรงหน้าจอทีวีตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆแล้วว่าสัญญาณจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ตรงหน้าจอทีวีหลังจากผมมีการกดปุ่ม info แล้วได้พบว่าไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาทำการปรับตัวหน้าจานตรงนี้ดูนะ วิธีการทำของผมก็คือผมจะทำการปรับมุมเงยขึ้นลงครับ แล้วก็จะมีการปรับมุมส่ายไปมาซ้ายขวา แล้วก็ดูที่สัญญาณหน้าจอทีวีนะครับว่ามีสัญญาณเกิดขึ้นไหม ถ้าเกิดยังไม่มีสัญญาณเกิดขึ้น ก็จะมีการปรับมุมเงยขึ้นลงเพิ่มอีกครั้งนะครับ แล้วก็มีการปรับมุมส่ายไปมาในลักษณะเดียวกัน ก็จะทำจนกว่าจะเจอสัญญาณที่หน้าจอทีวีนะ ทำการปรับหน้าจานจูนสัญญาณอยู่พักหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำการจูนสัญญาณได้ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการแก้ไขหลังจากนี้ต่อนะครับ สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การติดตั้งจานดาวเทียมด้วยตัวเองแบบง่ายๆหลังจากที่ผมได้มีการปรับจูนสัญญาณไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะปรับจูนสัญญาณเข้ากับตัวกล่องรับสัญญาณแล้วก็ทีวีได้เลยนะซึ่งผมเองก็ได้มีการเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็พบว่ามันปกตินะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากปัญหาตรงไหน ในครั้งนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะให้ทางช่างดาวเทียมเนี่ยมาทำการเช็คแล้วก็ปรับจูนสัญญาณให้ผมนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมคิดนะครับ ทางช่างเองเขาก็จะมีในเรื่องของการปรับตัวองศาของหัวรับสัญญาณใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ตัว panel จูนสัญญาณ ซึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการจูนสัญญาณดาวเทียมที่สามารถจูนได้ง่ายและก็ละเอียดนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือของทางช่างเขาเอง ก็เลยทำให้การปรับจูนสัญญาณดาวเทียมของผมในครั้งนี้สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ
เครื่องจับมันบ่ขึ้น
ต้องได้70 ขึ้นติ
แม่น
อ๋อเราภาพดิเบิ้งยังไงเบิ้งข้างล่างเอา
มันเป็น ภาพก็ต้อง
สรุปค่าใช้จ่ายในการทำโปรเจกต์ของผมในครั้งนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ ก็จะมีฝาครอบหัวรับสัญญาณดาวเทียมตรงนี้ครับราคา 58 บาท มีหัวรับสัญญาณดาวเทียม PSI แบบ 2 หัวด้านในตรงนี้ครับราคา 356 บาท มีสายสัญญาณดาวเทียม RG6 ความยาวอยู่ที่ 20 เมตร ราคาอยู่ที่ 148 บาท มีกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI รุ่น S2X HD ราคา 461 บาท ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาผมก็ได้สั่งมาจากทาง Shopee นะครับนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของค่าโหลดโปรแกรมลงกล่องสัญญาณดาวเทียมอยู่ที่ 50 บาทและสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของค่าปรับจูนสัญญาณดาวเทียมของทางช่างนะครับก็อยู่ที่ 300 บาท รวมค่าใช้จ่ายในการทำโปรเจกต์ของผมในครั้งนี้ก็อยู่ที่ 1,373 บาทนะครับก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีการติดตั้งทั้งหมดก็คงน่าจะมากกว่านี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ project การติดตั้งจานดาวเทียมด้วยตัวเองแบบง่ายๆของผมซึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยอยู่ประมาณ 2 เดือนเลยนะครับกว่าจะได้ดูทีวีสำหรับผมเองเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวการติดตั้งจานดาวเทียม PSI ซึ่งเป็นจาน C-band หรือว่าจานตะแกรงแบบง่ายๆของผมนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วผมก็จำเป็นที่จะต้องมีการจ้างช่างให้มาปรับสัญญาณในช่วงท้ายนะครับแต่ว่าก็ยังดีที่มีการติดตั้งในช่วงแรกที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับก็สามารถที่จะทุ่นค่าใช้จ่ายไปได้นิดนึงคือในเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการปรับสัญญาณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากเลยตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากนะไปดูคลิป YouTube ที่คนอื่นเขาทำแต่ว่าพอมาทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปรับยากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดแต่ถ้าเกิดเราให้ช่างอาจารย์ดาวเทียมมาทำให้เนี่ยผมคิดว่าเขามีเครื่องมืออุปกรณ์ที่พร้อมนะครับก็เลยทำให้สามารถที่จะทำการแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปของผมแล้วก็ลองนำไป apply ใช้ในการติดตั้งจานดาวเทียมด้วยตัวเองดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากยุ่งยากก็จ้างช่างทำเลยก็ได้ครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องราวอะไรดีนั้นก็อย่าลืมติดตามต่อนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ
บ่เลย
เครื่องจับมันบ่ขึ้น
ต้องได้70 ขึ้นติ
แมน
อ๋อแล้วภาพดิเบิ่งยังไงเบิ่งข้างล่างเอา
ภาพก็ต้อง